สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึงจะมาลดงัวครับพี่น้องครับ ขายต่ำกว่าทุนครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องใครอยากได้ของถืกครับมื้อนี้ครับ จังใดก็สิปลดออกแน่นอนครับมื้อนี้ครับ เอาราคาให้พี่น้องน่าสนใจแฮงครับตัวนี้ครับ เอาราคาขาดทุนไปเลยครับ ราคาต่ำกว่าต้นทุนครับพี่น้องครับ จังใดบ่าวตึงก็สิปลดออกแล้วครับมื้อนี้ครับ 36,000 ครับพี่น้องครับ หายากครับมื้อนี้ครับ 36,000 ครับ โอ้ยครับ ลูกตัวผู้อายุ 2 เดือนครับพี่น้องครับ ขายขาดทุนไปเลยครับมื้อนี้ครับ ไผทันกะทันครับมื้อนี้ครับ ว่าอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ ท้ายสูง 127 ครับแม่นี่ครับ ไผสนใจครับ มื้อนี้ครับ ปล่อยแล้วครับ 36,000 ครับ ค่ารถต่างหากเด้อนี่ครับ ค่ารถต่างหาก เพราะว่ามื้อนี้บ่าวตึงลดราคาขาดทุนนะครับ 36,000 ครับพี่น้องครับ แม่ลูกงามๆครับ ลูกสอง ได้ลูกมาแล้วสองตัวครับพี่น้องครับ ถึงเชื่องครับ จับได้บายได้ครับ เพศเป็นเพศดำครับ โอ้ งามแฮงครับ โคมนี่ครับ ไผได้ไปถือว่าโชคดีแฮงครับ ลำโตยาวครับ เพศเป็นเพศดำครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ สวดทรงมันครับ 36,000 เท่านั้นครับ ราคาน่าสนใจแฮงครับ จังใดก็ต้องปล่อยออกแล้วครับมื้อนี้ครับ อยู่นำ 3 มื้อแล้วครับ ใครสนใจเด้อครับ ใครอยากได้ของถืกครับมื้อนี้ครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ 36,000 ครับ สวัสดีครับ 36,000 ครับพี่น้องครับ งัวแม่ลูกโคมนี่ครับ เพิ่งได้ลูกสองโตครับพี่น้องครับ ลูกอายุ 2 เดือนเพศผู้ครับ ราคานี่ โอ้ยครับ น่าสนใจ หาใช้บ่ได้อีกแล้วครับ งัวโคมนี่ครับ บ่าวตึงขายขาดทุนครับมื้อนี้ครับ 36,000 ครับพี่น้อง ใครเห็นคลิปนี้แล้วฟ้าวโทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับ เบิ่งครับ กินหญ้าดีดีครับแม่เพิ่นครับ เป็นงัวโครงสร้างใหญ่ครับ งัวไทยครับ ท้ายสูง 127 ครับพี่น้องครับ รถแลกแจกแถมไปเลยครับมื้อนี้ครับ 36,000 เท่านั้นครับ ใกล้ๆบ่าวตึงมีรถรับส่งครับ อันนี้เป็นราคาขายไปเลยนะครับเด้อ บ่แม่นราคาต่อครับ เพราะว่าบ่าวตึงขายขาดทุนนะครับมื้อนี้ครับ 36,000 ครับ ค่ารถบวกอีกต่างหากครับ กิโลละ 15 ครับ ใครสนใจโทรมาสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับ ถกถอนบ่มีครับ งัวโคมนี่ครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับ โอ้ ลูกงามแฮงครับ เป็นลูกเพศผู้ ลำโตยาวครับ เพศเป็นเพศดำมาทั้งสองครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ อ้าว สำหรับท่านใดสนใจครับ 36,000 ครับ กินหญ้าดีแฮงครับพี่น้องครับ งัวอ่างใหญ่ๆเลยครับ โพนใหญ่ๆครับ บืนลึงย่านๆครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ